ไปในห้อง
ห้องดำนี
ทำไมจะห้าม่
ของอาก้า
เด็กขายของกันนะ
เด็กหารายได้เนาะ
ตลกว่าเราผอ.คนใหม่นี่ไม่ได้เรื่องได้ราว
เราไม่หัน
เอาพอคนเก่าต่างหาก
อ้าวผ
เฮ้ย
อ.พงศพัฒน์เหรอ
ของหนูแม่บอกว่าเป็นของหนู
เอา
วันนี้เด็กๆกำลังตื่นเต้นกับของเล่นใหม่นั่นก็คือ
อุ้ย ผักกาด ผักกาด
ซากุชี่
อุ้ยมีขนมด้วยงับงับงับ
นั่นเองนะครับพี่น้อง
อุ้ยอุ้ยมีตัวนี้ด้วย
สกุชชี่จากสำเพ็งประเทศกรุงเทพนะครับผม
แต่มันไม่สโลเลยอุ้ยมีคิตตี้ด้วย
ประเทศกรุงเทพมีด้วย
มันเป็นอย่างนี้นะครับซากุ
ของ
อันนี้
ชี่
หนู
ผักกาดไม่เคยเห็นเลยค่ะ
ของหนู
ซากุชี่รุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ
หายมีของหนูมีอีกไหม
หมดแล้ว
เป็นลม
ถ้าคนที่เล่นแท็บเล็ตเขาจะได้นอนนะเขาบอก
หอมจะตายโอ้ยออสการ์เอามาแตงโมที่รักของพี่
นี่แตงโมอุ้ย
มีไข่
สโลนะน่าสโลสุดแล้วอ่ะ
จากกรุงเทพนะครับผม
เดี๋ยวนี้มิ
สโลด้วย
วิ
และ
เนี่ยสับปะรด
มี สกุชชี่รูปร่างต่างๆนะครับ
ไม่ค่อยสโล
นี่
ผม
อุ้ยแม่อย่าเพิ่งให้มันมีรอยตำหนิ
ป้าดูนี่ป้าดูนี่ ผักกาด
ผักกาดขาวนั่นเองกินได้หรือเปล่า
งอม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 
เฮ้ยดูแม่ดู
เอ๊นี่สโลนี่สโลสุดเดี๋ยวดิ
มันจะ
แตงโมเล็กนั่นเอง
อันนี้หนูชอบสุดแล้วค่ะมันนิ่มๆอู้แม่
หนูเอาออกมาเล่นทีละอันสิมูวี่อย่านี่ดิ
มัน จะได้ไม่เก่าเร็วลูกอย่าเล่นทีละทั้งหมดทีละอันทีละอันสองอันก็พอ
อะไรติดหน้ามันน่ะ
นะเอาแค่อย่าแก่อย่าแก่ครับ
หนูขอ
ขอไปให้เพื่อนแล้วกัน
อันนี้แก่แล้ว
ไม่ใช่เอาไว้ให้เพื่อนเอาไว้ให้ต่อเนี่ย
เล่นทีละอันมันจะได้อยู่ได้นานๆนะลูกมันจะได้ไม่เลอะ
หนูลอกหน้ามันออก
แล้วเนี่ยแกะมาหมดแล้วเหรอแม่
มันเขาแก่แล้วนี่
หูแม่นี่สโลสุด
อันไหนที่ยังไม่เล่นก็เก็บไว้ก่อนมันจะได้ไม่เลอะ
แม่อันนี้สโลสุดค่ะ นิ่มด้วยอะ
นี่สโลอ่ะ
หนูชอบอันนี้มากที่สุด
ตอนแรกแม่เอาสีเขียวแต่สีเขียวมันดูเปื้อนๆไง
สีชมพูน่ารักจะตายชอบสีฟ้า
สีฟ้าก็มี ขนมปัง
ดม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 
ขนมปังไม่ค่อยสโลอ่ะ
ชูครีม
หงงหงงน่ากินว่ะหงงง เฮ้ นี่รองเท้าใหม่ของแม
โหแม่มันไม่เล็กไป่หน่อยเหรอ
ไม่เล็กตีนแม่เล็ก ตีนแม่ไม่ได้ใหญ่สวยไหม
หนูคิดว่าหนูใส่ได้
แพงนะอย่ามาเล่นของแม่
อย่าเล่น <laughs> หน้ามันลอกแล้วอ่ะแม่ ก็ลอกหน้ามันออกเลย <laughs> ดูสิคะ น่ารักน่ารักน่ารัก อันนี้สโลว์สุดแล้วยังไม่รับหนู มีกี่อัน1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 มีอยู่13อัน
แม่ซื้อเสื้อปะ แม่ซื้อเสื้อมา
ซื้อมูวี่เหรอ
เสื้อแม่
<laughs> เรายังกลับมาที่สกุชชี่นะคะ
อีกชุดหนึ่ง
แล้วของพ่อล่ะ
ของป๊าป๊าป๊าได้เงินเป็น นี่เห็นไหม
ถ้าเกิดหนูโตกว่านี้หนูใส่ได้นะ นี่คือ
นี่อีกชุดหนึ่งชอบชุดนี้ที่สุดเลย
เยอะเนาะ แล้วเสื้อเหรอ
<laughs> ชอบชุดนี้
เสื้อหนูเหรอแม่
ชอบชุดนี้
มีสามอันเนี้ยที่สโล
มันไม่มีของเด็กขายลูกมีแต่ของผู้ใหญ่
What?
และคลายแม็กเอ้ไฮไลท์
อุ้ยยุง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 
อ่ะ